จ๊ะพูดเองจากปากเสียเงินเพราะใบเตยจริงไหม เป็นที่ทราบกันแล้วว่านักร้องสาวสุดแซ่บจ๊ะนงผณีมหาดไทย ก็เป็นอีกหนึ่งคนที่ตกเป็นเหยื่อสูญเงินไปกว่า หกสิบ ล้านบาทเลยทีเดียว ซึ่งเจ้าตัวก็ไม่ได้โทษใคร โทษตัวเองก่อนเพราะเราโลภเอง สุดท้ายอย่างน้อยๆ เราก็ได้รับบทเรียนในความโลภของเราเอง ทุกวันนี้ทำงานตั้งแต่เช้ายันค่ำไม่บ่นสักคำ สู้สุดเพราะเงินหมดแล้ว ล่าสุดสาวจ๊ะได้มาเปิดในรายการแฉ โดยจ๊ะบอกว่าคนที่ชวนลงทุนไม่ใช่พระเอกแต่เป็นผู้หญิงชื่อแก้มบุ๋ม ไม่ใช่ดารา ก็พาเราไปศัลยกรรมที่เกาหลี นั่ง First Class ไปกลับดูแลดีมากๆ อีกทั้งยังเปิดให้ดูตลอดเทรดหุ้นขึ้นลงอย่างนี้ ให้ดูจนเชื่อถือเพราะเอาบุคคลน่าเชื่อถือมาอ้างอิง มีทั้งลูกตำรวจ ทหาร ทนายความ อัยการ ซึ่งมีตัวตนจริงๆ เราเลยอัดเข้าไปใหญ่ ทั้งนี้จ๊ะยังได้ชี้แจงด้วยว่า คนชอบมองว่าพี่ใบเตย เตอะใบเตยสุธีวันชวนหนู เพราะอยู่ค่ายเดียวกัน พี่เตยไม่เคยชวนเลย คนบอกจ๊ะเสียเงินเพราะใบเตย จ๊ะยืนยันว่าไม่ใช่ ที่หนูโพสต์หมายถึงคนที่ชวนหนูสองคน ซึ่งเข้าไปพร้อมพี่พิงกี้ ที่โพสต์ไม่เกี่ยวกับพี่พิงกี้ พี่แมน หรือพี่ใบเตยใดๆทั้งสิ้น เกี่ยวกับคนที่ชวนหนูแล้วก็ตั้งใจจะมาหลอกหนู นอกจากนี้จ๊ะยังบอกด้วยว่ามีดาราบางคนโดนเยอะกว่าจ๊ะ ลงตั้ง สี่สิบถึงห้าสิบ ล้าน และที่ไม่ออกมาแจ้งความส่วนตัวคิดว่าเขาน่าจะได้คืนบ้างแล้ว มีหนูนี่แหละที่เสียเลยงงงเงาเงาไปแจ้งความ ตอนนี้ก็รอเฉลี่ยทรัพย์เหมือนคนอื่นเลย ยอมรับว่าเข็ดมากๆ